ของแล้วเราจะไปตรงนี้ เราก็จะเดินไปตรงนี้ เราเดิน เฮ้ย ถ้าซื้อของ ว้าวมีของเต็มไปหมดเลย อันนี้คืออะไร ราคาแพงอ่ะ มีอันนี้ด้วย ราคาเท่าไหร่เนี่ย แต่ต้องเช็คราคาก่อนคืออะไรเนี่ย ราคาห้าสิบบาท เอ้ย ฉันต้องเฮ้ย มีของผัดลมด้วยราคาเท่าไหร่เนี่ย ต้องดูก่อนราคา คือราคา ศูนย์เก้าเก้าเนี่ย ทำไมแพงใช่ไหมเลย อุ้ยแล้วแล้วทำไมเขาเปิดช่องล่ะ มันเปิดทีวีเอาไว้อยู่หรือเปล่า เฮ้ย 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 อันนี้ที่เขาขายนี่นะเขาขายนี่ จะเอาของอะไรไปนี่ นี่ของอะไรนะ ของราคาห้าสิบ ห้าสิบสี่สิบ แล้วนี้ล่ะ สองร้อยห้าสิบเอาวันนี้ด้วย เราต้องใส่ตะกร้าก่อน ตะกร้า ตะกร้าอยู่นี่ อันนี้เราใส่ไปแล้วนะ เราต้อง เขียนว่า ต้องมีของอะไรราคาไม่แพงมาก นี่ ถ้า คืนนี้ เออขอไม่แพงเราจะเอาอันนี้ไป อยาก เดี๋ยวเราเราก็จะเอาไปด้วย เฮ้ยมีที่ระบายสีด้วย เอาวันนี้ไปด้วยดีกว่า เราถึงบ้านแล้ว ก็ของใส่เข้าไปในหมดเลย เฮ้ย แล้วเราก็จะ ไปซื้อของ ด้านไหน มาดูของใหม่อีกแล้ว ของบ้าใหม่เอียบเลย ของบ้าใหม่เอียบเลย นี่ไรเราจะเอาอันนี้ไปซื้อ เรื่อง นี่ไรมันนั่งแล้ว เราต้องอยู่ในตัวเฉยๆ เราเปิดแล้วเครื่อง ตึ๊ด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  กุยตัดได้ด้วยเราปิดเครื่องก่อนนะ แต่มันจะปิดเสีย เราเพิ่งซื้อราคาแพงมาก เราขอเปิดเครื่องก่อนนะ ปึ๊บ ตึ๊ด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 เฮ้ยมันเดินได้ด้วย มันคือแมวจริงหรือเปล่าเนี่ยมันไม่ใช่ ของเล่นมันคือของเล่นปิดเครื่องก่อน ปิดเครื่องแล้วแล้วก็ เปิดเครื่อง เมื่อกี้เราเปิดเครื่องมันเลยเดินได้ ดูดู โดนแล้วโดนแล้ว ตึ๊ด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 ปิดเครื่อง ไปแล้ว อุ้ยน่ารักมากอุ้ยเราต้องซื้อของของเล่นดีด้วยลืม เราให้ เบล เอ้ย จูจูจู จู จู โอ้ยโอ้ย อุ้ย อุ้ย ตั้งแต่เจ้าแมวเหมียวเจ้าแมวเหมียว ของเล่นแมวเหมียวเราลองเปิดดูนะมันจะใช้เครื่องนานมาก อุ้ยมันจะเครื่องพังแล้วหรือเปล่าดูสิหางมันจะหมดแล้ว หาใต้พุงอะ หาใต้พุงเจอนี่ ดู สิ ดูสิ ดูนี่สิ เราจะหมดแล้วเนี่ย มันจะกัดด้วย อุ้ยน่ากลัวมาก อุ้ยไอ้ตาแดงแล้วมันชัดแล้วเพราะว่าเราเปิดเครื่องไว้นานอุ้ย กลายเป็นสีแบบนี้ กลายเป็นสีเหมือน อ่ะ กลายเลยเนี่ย โคตรน่ากลัว โอ้ เราต้องระวังด้วยเป็นสีแบบนี้ สีแบบไหนก็ได้ โอ้ยใช่มันเป็นสีแบบนี้ อุ้ยน่ากลัว กลัวอุ้ยเคยเป็นของจริงไปแล้วมันกลายเป็นแมวจริงไปแล้วโอ้ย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  โอ้ยคนน่ากลัว อุ้ยมันกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วกลายเป็นแมวดำอุ้ย ไม่ผิวไม่ คนไม่กันไปหมดเลย อุ้ย คนกลัวน่ากลัว กระโดดได้ไหม เจ้าแมวดำ เจ้าแมวดำจะมาได้ไหม ตึ๊ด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  ตึ๊ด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  โอ้ย ทำไมได้ใส่ไม่ดีมากเลย เฮ้าโอ้ยมันยังเดินมาแล้วอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวมากที่เราซื้อ อุ้ยมันเดินไปไหนคนเดินก็ตาม คนหลอนเลย
แม่คะช่วยหนูด้วย หนูโดนพี่บิงบิงแกล้ง
โอ้ยทำไมนั่นสิ เอ้ยต้อง
แม่คะช่วยหนู
ต้องเปิดตรงนี้
หนูโดนพี่บิงบิงแกล้งอยู่เหรอคะ
ปึ๊บ ตึ๊ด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  ช็อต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 โอ้ย
ฮะ ฮะ ทำไม อยู่บนบ้านอาบน้ำ พี่บิง แม่จะเข้าบ้านแล้วนะปิดประตู
ช็อตช็อตช็อตเจ้าแมวเจ้าแมวเจ้าแมวช็อตเจ้าแมวช็อตเจ้าแมวช็อต เจ้าแมวช็อตเหมือนเดิมเจ้าแมวช็อต เอ้ยที่เราซื้อมาทำไมมันช็อต เออ